สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ จะพามาคั้นส้มผัก แต่ว่ามันจะบ่มันถึงกับคั้นหรอก แบบดองส้ม ดองผักนะ ผักดองเนาะ ว่าอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆ อัน เขาเอิ้นผักหยังก็บ่รู้ แต่ว่ามันแซ่บมาก โคกมัก นี่เลย ก็สิมีเกลือนะจ๊ะ เกลือเอามาคั้น แล้วก็มี เรียกว่าอะไรนะ น้ำที่เอาไว้แบบคั้นเสร็จแล้วเอาไว้ใส่ทีหลัง อันนี้อันต้มน้ำร้อนเนาะค่ะ โคกสิเอาเกลือผสมลงไปกับผงชูรส ถ้ามัก บ่มักผงชูรสก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสิต้มน้ำอีก ต้มน้ำอีก ต้มน้ำร้อนเอามาผสมกันให้มันอุ่น แล้วเราจั่งสิหมักอันผักลงไป เดี๋ยวโคกสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อ แบบ อันมันจะมีขั้นตอนยุ่งยากแหน่จักหน่อยจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวโคกจัดการต้มน้ำกันแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมาคั้นอย่างนี้นะคะ คั้นแบบให้มันหยวบๆ นิ่มๆ ลงไปนะคะ เนี่ย แต่ผักนี่ต้องเอาไปแบบผึ่งไว้จักคืนหนึ่งให้มันแบบว่า ให้มันแบบเหี่ยวนิดนึง มันจะได้แบบบ่กรอบเกินไป เพราะว่าถ้าผักสดแล้วมันจะกรอบ แล้วมันจะเป็นเฮ็ดให้มันนิ่มแหม มันจะเละ แล้วมันจะบ่แซ่บ มันจะบ่เป็น บ่อิหยังก็ มันเป็นชิ้นเป็นนะ บ่เป็นชิ้นจ้ะ เนี่ย อย่างนี้ก็จะได้แล้วนี่นะคะ กำมันลงเลยอย่างนี้ ก็จะล้างน้ำ ล้างหนึ่งน้ำนะคะ น้ำอุ่นก็ได้ ใช้น้ำอุ่นไปเลย โอ้ย ขอโทษค่ะ คั้นใส่น้ำนิดนึงค่ะ ล้างน้ำนิดนึงให้มันแบบ ให้น้ำเขียวๆ ออก จะได้แบบ เขาเอิ้นน้ำหืนน่ะ น้ำหืนแบบน้ำอะไรก็ <laughs> โคกก็เอิ้นบ่ถืก โอเคนะคะ นี่เราก็จะบีบให้มันแตก ไม่งั้นมันจะไม่เข้าเนื้อ มันจะไม่อร่อยค่ะ นี่ โอเค อย่างนี้ นี่ เห็นไหม น้ำเขียวๆ มันก็จะออกค่ะ เขียวก็จะออก แล้วก็จะมาล้างนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค แป๊บนึงนะคะ ต้มน้ำก่อนจ้ะ นี่ค่ะ คั้นเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนี่มันจะยุบๆ จังซี่นะคะเนาะ ยุบๆ อย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็จะเอาวางใส่ตรงนี้เลยนะคะ ใส่กล่องเนาะ อย่างนี้ เทเลยดีไหม นี่ ได้เรื่องเลยโคกเนี่ย โอเค นี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ให้มันยุบลงนะคะ กดให้มันยุบลงนะคะ ให้มันยุบ ยุบ ยุบ ยุบลง ยุบลงค่ะ นี่น้ำนี่ที่ผสมแล้วนะคะเนาะ น้ำที่ผสมไอ้ผงชูรสกับเกลือแล้ว เราก็ชิมตามรสที่เราต้องการนะ แต่อย่าเค็มหลาย เดี๋ยวมันจะบ่แซ่บ แต่ว่าน้ำนี่ต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ ต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ คือน้ำอันนี้ที่เราจะใส่ไปในผักเนี่ยต้องเป็นน้ำอุ่นนะจ๊ะ ไม่งั้นมันก็สูตรไผสูตรมันเหรอวะ แต่ว่าโคกจะเอาใส่น้ำอุ่นค่ะ อย่างนี้นะคะ เพราะมันจะมีควันขึ้นมานะคะ เลยเนี่ย โอเคไหม ให้มันท่วมๆ นะคะ <coughs> โอเคจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน มันอีก 2-3 มื้อ เดี๋ยวโคกสิมาเปิดให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ มันสิเป็นจั่งใด หน้าตามันสิโอเคบ่นะ นะคะ นี่ โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าโคกสิเป็นจั่งใด ส้มผักโคกจะเป็นจั่งใดเนี่ย ผักดองโคกนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โคกลืมบอกว่าโคกเวลาสิปิดโคกต้องใส่อันพลาสติกเนาะจ้ะเนาะ คือไม่ให้ลมมันเข้าเนาะ คือให้มันแบบเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ปิดฝาอย่างนี้ ทับพลาสติกลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วเขาก็จะแบบสัก 2 วัน 2 วันก็มาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ โอเคจ้า <laughs> บ๊ายบายค่ะ